ยังไม่ละความพยายาม ตาหวานก็นั่งเฝ้า เพื่อนๆ น้องหมาใครที่เคยเป็น เขาเรียกอะไร หูเน่าอ่ะ หูเป็นน้ำหนวกเหรอ ใครเคยเป็นหูน้ำหนวกบ้าง น้องหมาใครเป็นมั่ง ใบโพนะเป็นตอนประมาณเดือนที่2 ตอนเขาได้อายุได้2 เดือนอะ โอ้โห หูเน่าเหม็นมากเลย แล้วก็ซื้อยามาหยอดให้ กว่าจะหยอดได้นี่นะ ใช้เวลาแบบโอ้โห เพราะว่าเขาจำได้ เขาจำขวดได้ว่าไอ้เนี่ยแม่เคยมาหยอดใส่หูเขา แล้วก็เขาคงแสบอะนะ แล้วเขาก็หยอดได้ข้างเดียว แล้วก็ต้องเว้นไป ประมาณ3 วันอะ แล้วค่อยหยอดอีกข้างหนึ่ง จริงๆแล้วต้องหยอดเช้าเย็น แต่โอ้โห เขาฉลาดมากเลย เขาจำได้ ใครมีประสบการณ์มาแชร์กันนะคะ แต่ตอนนี้หายแล้ว ก็หยอดยา ขวดละเท่าไหร่นะ 200 กว่าบาทมั้ง มีหลอดแรกอะขวดละ 500 กว่าบาท พอหลอดที่2ยังไม่ทันครบหลอดเลย หายแล้ว แต่ก็ยังเก็บไว้นะคะ ซื้อมา2หลอด หลอด2หลอด3หลอด3ยังไม่ได้ใช้เลย เผื่อเขาเป็นอีกก็คงได้หยอดอีก อร่อยใหญ่เลย ตอนนี้น้องใบโพก็อายุประมาณ9 เดือนแล้วนะคะ ก็ความดื้อไม่ลดลงเลย ก็ยังมึนเหมือนเดิม <laughs> มองตาหวาน ตาหวานก็รอไปสิ <laughs> รอไปสิตาหวาน <laughs>